กับคำถามที่ว่าทำยังไงเราถึงจะปฏิเสธความคิดของตัวเองที่เป็นเรื่องไม่ดีอ่านั้นเวลาที่เราเคยสังเกตไหมคะ พอเรา อยากกิน อยากกินอันนี้ แต่ว่าอีกใจนึงบอกไม่ควรกินนะ แต่อีกใจนึงบอกว่ากินเถอะกินเถอะมันอร่อยนะเออแล้วเราจะปฏิเสธอีตัวนี้ได้ยังไง คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนค่ะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีสมองของสัญชาตญาณนะคะ ก็คืออะมิกดาลาที่ครูบอกไว้ไอ้อะมิกดาลาเนี่ยมันเป็นสมองของสัตว์เลื้อยคลานชั้นต่ำมันทำหน้าที่ยังไงก็ได้ให้ไอ้ชีวิตเนี้ย มีกิน มีได้โอกาสขับถ่ายได้สืบพันธุ์และรอด นะมันจึงทำทุกอย่างดังนั้นเด็กเห็นไหมเราจะแหกเห็นเลยเด็กแหกปากร้องไห้ เพื่อให้มันได้กิน นะไม่เคยต้องสอนเลยเรื่องพวกสัญชาตญาณไม่เคยต้องสอนเลยเด็กบางทีเจอผู้หญิงผู้ชายแล้วมีอายมีกอดไม่ต้องสอนเรื่องพวกนี้ไปเองนะคะมันคือสัญชาตญาณของสัตว์ทั่วไป ทีเนี้ย เวลาที่เราอะค่ะ คิด ไปในทิศทางที่ไม่ดี เราก็จะต้องมีครูขอแยกออกมาเป็นสองอย่างคือคิดที่จะไม่ทำตามเป้ากับคิดในเรื่องลบๆนะคะ เอาอันแรกก่อน ถ้าเราไม่คิดที่จะทำตามเป้าเช่นสมมุติว่าเราต้องการที่จะลดความอ้วนแล้วพอเราเห็นอาหารความคิดมาละ ความคิดดีก็ลดความอ้วนสิความคิดเลวก็กินสิกินเลยอร่อยนะหวานด้วยหวานถึงโคนลิ้นเลยมันก็จะละเอียดมากลงไปนะคะ เราจะปฏิเสธมันยังไง วิธีการก็คือเราจะต้องเห็น เพนของการกินสิ่งนี้ก่อน จำได้ไหมที่เราเคยสอนกันแล้วเรื่องของ why ทำไมเราถึงต้องลดความอ้วน เห็นไหมฮะนี่พอเราคิดว่าถ้าเรากินไปให้เราเห็นภาพก่อนคือสมองเนี่ยมันจะชอบอะไรที่ที่ง่ายชอบอะไรที่สบายสะดวกสมองจะชอบอะไรแบบนั้นเห็นไหมนั้นพอมันเห็นทางเนี้ยพอกินแล้วมันจะได้อร่อยอร่อยมันง่ายน้ำหนักอ่ะมันจะไปทางนี้อยู่แล้วไอ้การอดอดปุ๊บเป็นอะไรที่ยากลำบากอ่าสมองมันก็ไม่ไป ทีนี้พอสมองมันไปทางที่ง่ายกว่าเราก็มักจะไปในทางลงชีวิตที่มันจะเป็นขาลงมันลงง่ายอ่ะเดินขึ้นเดินยากเดินลงมันเดินง่ายฉันใดก็เหมือนกัน แต่เราจะทำให้ต่างกันยังไงอ่ะสมมุติว่าคนที่อยากจะเดินขึ้นเขา กับคนนึงเจอดอกไม้ริมริมเขาก็บอกเออพอละ คนที่เขาเดินขึ้นเขาเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาเห็นภาพที่มันสวยกว่าดอกไม้ตรงนี้ พอเขาเห็นภาพว่าข้างบนมันต้องปลอดโปร่งเขาจะได้ถ่ายรูปแล้วเขาจะได้ลง ไอ จี เขาจะได้โชว์เพื่อนฝูงเขาจะได้ไปนั่งสูดอากาศคือเขาเห็นภาพที่มันเหนือกว่านั้น สมองจึงรู้สึกว่าไปอันนั้นดีกว่าที่จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ถ้าจิตของเรามันกำลังจะไปในทางลบ เราเห็นภาพไปก่อนเลย สมมุติเราจะกินปุ๊บเราเห็นภาพไปในอนาคตเลย ให้เห็นภาพเพนก่อน ที่ทำให้สมองรู้สึกว่าน่ากลัวไม่อยากไปก่อน เห็นภาพเราอ้วนมาก เห็นภาพแบบไขมันเปลออกมานะคะ เห็นภาพการที่ไปตรวจแล้วก็คอเลสเตอรอลสูง เห็นภาพนอนอยู่บนเตียง เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ นอนอ้วน ไปดูภาพอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเห็นภาพเหล่านั้นที่ทำให้จิตรู้สึกว่าโอ้ยฟอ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 ในขณะเดียวกัน อาหารคลีนอาหารดีให้เห็นภาพเลยว่าโห fit and firm ให้เป็นภาพอะไร ต้องเป็นภาพที่ลิงก์กับคุณค่าหลักในชีวิตของคุณ อ่าอะไรคือคุณค่าหลักจริงๆในชีวิตของคุณ ถ้าถ้าไม่รู้ครูแนะนำให้มาคลาส The Passion Test ของครู <laughs> อันนี้แนะนำจริงๆ เพราะมันคือการหาคุณค่าหลักในชีวิต แต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าอันนี้คือเป้าหมาย คือครูไม่อยากให้ทุกคนไปหลงอยู่กับคุณค่าที่โลกบอกว่าควรจะเป็นอันนี้ เพราะคนบางคนคุณค่าเราไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่า คุณค่าของหนูคือครอบครัว แต่พอทำเอาเข้าจริงๆครอบครัวมาเป็นอันดับสองค่ะ การได้ช่วยเหลือคนอื่นเป็นอันดับหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ตัวเลย อ่ามันจะมีกระบวนการของการถามว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตจริงๆ พอเรารู้ว่าอ่ะสมมุติว่าเป้าหมายสูงสุดของเราคือคือลูกคือครอบครัวถูกไหมคะ เราเห็นเลยว่าพอวันที่เราควบคุมอาหารเนี่ย เราเห็นลูกที่แบบเห็นเราเป็นไอดอลโอ้โหแม่แม่แบบเป็นคนที่ มีสัจจะกับตัวเองมากเลยแม่เป็นคนที่โอ้โหผอมสวยเดินไปไหนจูงกับจูงมือแม่หนูภูมิใจ หรือเห็นแม้กระทั่งเราเที่ยวกับลูกจนแก่เฒ่าได้อุ้มลูกของลูกอีกทีนึงเห็นตัวเองมีความสุขแก่แล้วก็ยังไปเที่ยวมีสุขภาพที่แข็งแรงใส่ชุดว่ายน้ำก็อุ้ยสวยเปรี้ยวนะไม่ต้องรอแก่ใส่ตอนนี้ก็สวยเลยเห็นภาพจนสมองเห็นก่อนว่าอ๋อมันดีจังเลยอ่ะ มันจะทำให้สมองรู้สึกว่าอีทางนี้ยากไม่เอาแล้ว มันจะเลือกทางนี้เอง อ่านี่คือการปฏิเสธความคิดในเชิงลบที่จะดึงให้เราออกจากเป้าหมาย กับอีกอันนึง เราจะปฏิเสธความคิดในทางที่มันเป็น negative ของเรายังไงเช่นคนบางคนชอบพูดอย่างนี้มันมันเหมือนไม่ใช่ตัวเองอะค่ะครู ครูบอกไว้ก่อนนะคะลบและบวกเป็นเราทั้งคู่ค่ะ เป็นเราทั้งคู่สมมุติว่าวันนี้คนมาด่าเรา แล้วเรา อยากด่ากลับ เราอยากด่ากลับนะ นั่นก็คือตัวเราแต่ถ้าเรามีสติเราเบรกว่าเฮ้ยมันมีทางเลือกอื่น อ่า F จำเรื่อง F ได้ไหมคะเฮ้ยเรามี freedom เราเราเลือกที่จะพูดแบบนั้นตอนนี้ฉันเลือกที่จะเงียบก่อนให้อารมณ์มันเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดนะคะให้มองเขาว่าเอ้ยจริงๆเขาคงกลัวอะไรบางอย่างนะอันนี้ก็เรา ใครบอกไม่ใช่เราเราทั้งคู่เรามีทั้งสมองส่วนดีและสมองส่วนส่วนกลัวคุณอย่าไม่อยากเรียกว่าเลวนะคะเป็นสมองส่วนกลัวสมองส่วนดีก็อยู่ในเราสมองส่วนกลัวก็อยู่ในเราเพียงแต่ไอตัวเนี้ยมันไม่ต้องสอนเพราะมันมาใน ดี เอ็น เอ มันพัฒนามาตั้งแต่มนุษย์ สามพัน ล้านปีเนี่ยมันพัฒนามันจึงเข้มแข็งพูดง่ายๆก็คือกิเลส สามพัน ล้านปีเป็นระยะเวลาที่วิทยาศาสตร์บอกในทางของพระพุทธเจ้าคือไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์ที่มันสั่งสมไอ้ตัวรักตัวกลัวตายเนี่ยมาอยู่กับเรายาวนานฉะนั้นถ้าเราฝึกจิตของเราให้สู้นะคะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกถูกไหมคะนั้นฝึกพอเรากำลังจะคิดลบปุ๊บเอ่อพอเรากำลังจะคิดไปในทางที่อิจฉาริษยาอยากทำร้ายคนมีอีกใจหนึ่งเฮ้ยแต่เขาก็ดีนะ อ่าเราอย่าไปหลงว่าอันนี้ไม่ใช่ของหนูของหนูฮะฉะนั้นเมื่อมันเป็นของเรามันเป็นทั้งมีดมีดเนี่ยมันคือมีดจะจับด้านคมนะก็บาดมือจะจับจะจับด้านคมก็บาดมือจะจับด้านสันก็ปลอดภัยจะจับด้ามตรงตัวจับเลยก็ไปใช้ประโยชน์ได้ มันคือมีดทุกส่วน แต่คุณจะจับส่วนไหนนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องคิดนะคะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นความคิดที่ไม่ดีให้เราสร้างความคิดที่ดีขึ้นมาด้วยแล้วคุณก็ต้องบอกตัวเองว่านี่คือความคิดของฉันทั้งสองอัน อ่ะแล้วเราเลือกจะเป็นใครอะไรที่จะพาฉันไปสู่เป้าหมายสูงสุดอะไรที่ลิงก์กับคุณค่าหลักในชีวิตของฉัน แล้วค่อยตัดสินใจเลือกนะแล้วคุณจะรู้สึกถึงอิสรภาพในชีวิตเลยคุณจะรู้สึกเบาใจเพราะเมื่อไหร่ที่เราได้เลือกเราคือคนที่ควบคุมชีวิตอย่างแท้จริงและเราจะมีความสุขตอนนั้นนั่นแหละค่ะ